สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโอม SKB-GO ครับผมเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะแล้วผมก็ไม่ได้ react เพลงมาเกือบปีกว่าๆแล้วนะ น่าจะ 2 ปีแล้วนะครับที่จริงก็อยากกลับมา react นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ฟังเพลงฮิปฮอปหรืออะไรนะฮะผมก็ฟังอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดอะไรต่างๆเนาะแต่ก็คิดถึงการทำ YouTube อยู่เสมอนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะวันนี้นะครับก็จะมา react เพลงอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็คือเพลงธาตุทองซาวในอัลบั้มธาตุทองซาวของ youngohm นะครับซึ่งผมฟังทุกเพลงแล้วแหละในธาตุทองซาวนะฮะแต่ว่าก็รอ MV 1มาโดยตลอดก็คือ MV เพลงธาตุทองซาวนี่แหละ วันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับก็เพลงออกเมื่อวานนะครับกะว่าจะมาดูพร้อมกับเพื่อนๆ ซึ่งผมอาจจะมีเวลาว่างตัดอีกทีน่าจะลงแบบ delay จัดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผม react เนาะซึ่งผมก็บอกตามตรงนะ ไม่เคยดูมาก่อน แล้วก็อาจจะให้ความรู้อะไรได้ไม่มาก อย่าเรียกว่าให้ความรู้ดิ เรามาสนุกไปด้วยกันเนาะเรียกว่า enjoy ไปด้วยกันดีกว่านะครับอ่ะโอเค ไม่รอช้าแล้ว ไปดูกัน ก่อนจะไปดูนะ ที่จริงกล้องที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นกล้อง iPhone นะฮะซึ่งกล้องที่ผมใช้อยู่มันพังนะฮะ ก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะที่ไม่ได้ทำ channel นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปดู reaction กันครับ เริ่มมาด้วยตูดเลยทีเดียว เย่แฮร์รี่
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก
ดูรถเยอะจัดอะ
ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้กูนั่งมองดาว
ไม่อยากจะลุกเต้นเนาะ เชด อันนี้อมตัวปลอมปะเนี่ย
ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงศาสตร์แม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสาน
สีเสื้อแบบ ดูแดนเซอร์เยอะมากทุกคน ขอฟังนี้ฟังนี้
เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินได้เป็นสาวเพราะกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคเด็กธรรมดาเพราะกูไม่ได้เก่งนะแต่ไม่ยอมแพ้ไอ้สัตว์เพราะกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เพจผู้บ่อยสงสัยไม่
โอ้ ยโคตรซาเว เนี่ยได้ยินทุกครั้งก็จะลุกเต้นทุกครั้ง ใครเนี่ย อีโคชมพู
work ไอ้แม่ตะมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะโซเฮอโซ
อย่างเฟี้ยวอ่ะ เซ็กซี่ด้วยน่าจะลุกเลย
วันวันไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวนี้ใจมันต้องมาก่อน
ชอบนะ ผมชอบท่อนของโซโนโฟมากเลย
ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด
เย้
Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่
นี่มันนินจาซี่ปะเนี่ย
แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอ ส้มโอจะเอายังไง
อุ้ยมีหลายฉากมากเลยอ่ะ
น้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้หูยังได้อยากได้อยากได้แบบเนี้ยอยากได้โบะขาวแบบเนี้ยอยากได้
ตูดอีกแล้ว
ปากแดงแบบเนี้ยอยากได้
อุ้ยสู้กันด้วย
ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบเนี้ยอยาก
This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ้ออ้ออ้อ
มัน ทำไมแม่งสั้นจังวะ
This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดีเย็ดแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็คแน่ให้มึงพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรที่มันไม่ถูกกับพวกเราเลยเลสแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่นี่เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสัตว์
ดูโอ้โห เย้ มีต่อยด้วยนะ
Never seen her before. Show outfit, pretty girl on the floor. แต่เล็กจนโตแต่มันต่อตะโกเด็กโซนพวกกูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro พวกกูยกล้อซิงเทอร์โบน้องสาวอยากจะใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องแมวเบอร์โทรผู้เคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอนแรปลงสนามให้ตัวกูเป็นคนสอนแยบมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบาก
ดู เฮ้ยโคตรเท่
กูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกเป็นนานขาดที่ที่พวกกูตรงก็ไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาและกลายเป็นชายชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจะเป็นได้เหมือนต้นไม้ที่บ้านจะเกิดในตัวที่ใต้ซากแม่คิดเอาเปรียบแล้วพวกกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เปลี่ยนต่างสีต่างเนื้อต่างฐานะต่างวรรณะต่างกันนะแต่กูไม่เบียดและกูไม่เบียดชีวิตมันต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่าร้อยใครมาส่งมาสารจะส่งวิญญาณหรือจะส่งสังขารหรือว่าจะทำให้มันเป็นคู่ขนาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ เยอะจัด ตูดอีกแล้วทุกคน เซ็กซี่มาก
Let's get it man อ่าฮะอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมตมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี
โหกี้โคตรดีทุกคน
so hurt so hurt
นี่เป็นไง จบด้วยพินอะ ยังไม่จบโอ้โห โอ้โห ดูดิ สีเสื้อเพลงนี้จัดมากเลยเนาะ เดี๋ยวพี่เติมไปเอาอ่านไม่ทัน
เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสัตว์
สติกเกอร์อ่ะโอ้โหโคตร Y2K โอเค มีต่อไหมอ่ะ เดี๋ยวรอดูจบก่อน แดนเซอร์โอ้โหดูรายชื่อแดนเซอร์เยอะมาก ธาตุทองซาว จบแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยว calm down bro ขอตั้งสติขอตั้งสติก่อน ดีนะ เยอะมากเลยโอเคมาเดี๋ยวเราไปดู recap กันนะครับ ปากไม่ไปเรื่อยเลย เหนื่อย สนุก ไอ้ที่เหนื่อยเพราะสนุกอุ้ยโยกจนคอเคล็ดอะคิดดู ที่จริงเพลงธาตุทองซาวนะครับผมฟังมาตั้งแต่ตอนที่มันออกเป็น track แล้วเนาะผมก็ฟังเป็นเพลงที่เด่นขึ้นมาเลยในอัลบั้มมานะซึ่งอัลบั้มธาตุทองซาวเป็นอัลบั้มที่youngohmบอกว่าเป็นอัลบั้มที่มันเป็นตัวเองในยุคนั้นมากที่สุดแล้วเพราะว่าyoungohmเคยให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งไว้ว่าเป็น sound ที่ตัวเองฟังในตอนเด็กๆมันจะไม่ใช่ sound แบบฮิปฮอปอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่มันจะปนกับ EDM เพลง dance อะไรประมาณนั้นนะครับ youngohm ก็เลยบอกว่าอยากทำให้มันมีกลิ่นอายตรงนั้นตอนที่ตัวเองอยู่โรงเรียนเก่าเนาะโรงเรียนวัดธาตุทองเนาะ สำหรับ MV นี้นะผมบอกตามตรงนะนี่เป็นการดูครั้งแรกจริงๆแล้วก็ผมดูไม่ทันทั้งหมดนะแต่ว่าก็รู้สึก enjoy นะ enjoy กับเพลงนี้นะครับรู้สึกว่าตอนที่ฟังตั้งแต่แรกนะฮะมันเด่นมาแล้วเนาะแต่ว่าพอมันทำมาเป็น MV อ่ะมันมีภาพมีแสงมีสีมีเสียงมีการตัดต่อที่แบบเร็วนะก็แบบเร่ง speed มี slow มีขาวดำมีอะไรต่างๆแล้วก็มาเล่นกับแสงเยอะมากเล่นกับสีเยอะมากมันเข้ากับเพลงมากๆเนาะ แล้วก็ ตูดเยอะมากนะครับเพลงนี้ แล้วเรียก ไอ้ที่เห็นเด่นๆเลยนะครับก็youngohm เนาะที่ซึ่งเป็นตัวปลอมนะครับก็ผมเคยดูรายการก็มาดีครับนะครับมันน่าเสียดายนะถ้ามีพี่แจ๊สเข้ามานะไอ้ตัวนั้นอะ <laughs> ไอ้ตัวขึ้นไอ้ตัวเนี้ยถ้ามามันจะเฟี้ยวมากเลยแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ดีแล้วนะ MV นี้มีแล้วผมตกใจมากคือ คุณแพรรี่นะครับซึ่งโอ้โห บอกเลยว่าสวยมาก MV นี่สวยมากแล้วก็มีตอนปากแดงใช่ไหม <laughs> โคตรเท่นะฮะ ไม่คิดว่าจะเอาแกมาเนาะเอาจริงๆก็ไม่คิดเลยนะฮะแล้วก็ผมประทับใจคนคนหนึ่งมากๆเลยนะครับคืออีกี้นะฮะอีกี้สมบทบาทอีกี้มาปรบมือ อีกี้แบบ ไอ้เหี้ยอีกี้เนี่ยเห็นป่ะอีกี้ขอชม costume ทั้งเพลงนะครับแต่ก็ให้เครดิตอีกี้ไปด้วยนะฮะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเสื้ออย่างเงี้ยผมก็ไม่ทันยุค Y2K ขนาดนั้นนะผมก็อยู่ในช่วงต้นๆ 2000 แต่ผมก็ได้เสพวัฒนธรรมนี้มาเหมือนกันนะครับชุดอย่างนี้เลย ไอ้เสื้อสีชมพูอย่างเงี้ยปาดแล้วก็ตัวหนังสือมันจะมีเกล็ดเพชรๆอ่ะอย่างนั้นเลยมึงเฮ้ยจริงกี้ก็เต้นเนาะเต้นล้างรถโอ้แต่เต้นได้แซ่บมากนะกี้นะ <laughs> นะครับ MV นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็น MV ที่น่าจะใช้เงินลงทุนที่สูงมากนะ <laughs> พอดูจากทรงแบบมันมีหลายฉากแล้วมันใช้แค่นิดเดียวอ่ะไม่กี่วิอ่ะบางฉากนะเช่นฉากเดินสวนฉากที่แว้นรถกันเอารถมาเลี้ยงอะไรต่างๆใน MV มันอาจจะเร็วนะถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่เคยกำกับ MV หรืออะไรต่างๆเนี่ยใครที่ไม่ได้เรียนด้านภาพยนตร์มาก็อาจจะแบบอุ้ยดูสนุกดีอะไรแบบนี้มันดูเยอะๆดีที่จริงนะการถ่ายทำแต่ละครั้งมันต้องมีเซตมีอะไรซึ่งมันเยอะมากนะจริงๆอ่ะเห็นแดนเซอร์ไหมที่รายชื่อแดนเซอร์ขึ้นมาเยอะมาก เยอะมากแล้วก็พ็อปอะไรต่างๆเนี่ยที่จัดมาแบบมีการต่อยมวยด้วยผมเดานะว่าอาจจะเป็นต่อยจริงๆด้วยอาจจะไม่ต่อยเล่นๆดูกันดูทรงมันต่อยเร็วนะ <laughs> ปุ๊บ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 อย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็มีฉากหลายๆฉากนะครับซึ่งมันเฟี้ยวอ่ะสรุปก็คือพออะไรหลายๆอย่างรวมกันเป็น sound เป็นอะไรและภาพแสงสีเสียงรวมกันผมรู้สึกว่ามันดีมันเป็นเพลงฮิปฮอปจะเรียกเพลงฮิปฮอปอะก็ฮิปฮอปอะเนาะเป็นเพลงฮิปฮอปสไตล์บ้านเราจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือ sound ของไทยเว้ยอันนี้คือฮิปฮอปของไทยเว้ยฮิปฮอปที่แบบ Zero to Hero เงี้ยอย่างนี้เลยมึงสมกับการที่ผมรอคอยนะฮะ <laughs> แล้วก็รู้สึกดีใจจังเลยอะที่แบบตั้งแต่ไม่ได้ทำ reaction มาหลายปีมากๆน่าจะ2 ปีนะ กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นเพลงที่สุดๆอะ สุดจริง <laughs> โอเคนะฮะถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะแล้วก็ใครที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับถ้ามาเจอคลิปนี้แล้วมาดูถึงตรงนี้นะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ไว้จะมาลง reaction บ่อยๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย